กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป่าวอาสมอบสุบอนสุขุสุคน ภายในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องพ่อพ่อกับซองสะนี่ป่าเด้อ อ่าน้องต่ายกำลังสิไปเอาน้ำพี่น้อง กำลังสิไปอันซื้อน้ำเพราะว่าน้ำบ่มีกินน้ำเบิดกินแล้วพี่น้อง สิไปเอากับข้าวบ่าวตายแน่ คือว่าน้องตาลจะไปผู้เดียวบ่เลยนะนะ น้องตาลไปผู้เดียว <laughs> อย่าว่าย่อมย่อมอย่าพี่น้องไปผู้เดียวเพิ่น เลยว่ากันจ่อยไปทางไหนเนาะมื้อนี้เนาะ หึ คือบ่เห็นพ่อใหญ่จ่อยเนาะมื้อนี้เนาะ พ่อใหญ่จ่อยไปไสเนาะ อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้คือมืดแท้นี่นะ เพื่อนอาเนยนี่ มืดแท้ โอ้พ่อใหญ่บ่โอ้พ่อใหญ่แล้วมาอยู่นี่เอง พัดลมถึกอยู่พ่อ โอ้ยบ่ถึกบ่ถึกปิดบ่ถึก นี่จังว่าปิ่นถึกนี่ อืมพ่อใหญ่เพิ่นมาสาบห้องน้ำ ห้องน้ำซอยพ่อน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย ผู้พ่อใหญ่พ่อใหญ่รู้จักเมื่อยอยู่บ่ เมื่อยอยู่บ่
สวัสดีพี่น้องชาวปูนพี่น้องเอ้ยโอ้ยชาวปูนมันก็เมื่อยแล้ว
เมื่อยบ่ <laughs>
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ฮะสวัสดีป่าลุง
ชาวลูกชาวเต้าก็ได้แล้ว
<coughs> ใส่ลูกใส่เต้าเพิ่นก็เมื่อยอยู่ เวลาพอน้องอาเนยว่างเพิ่นก็ไปซอยพ่อใหญ่จอยเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย เพิ่นซอยกัน
ยังเลย กินโลดหลาน
โอ้เพิ่นอภัยเขามาใต้ <coughs> อืม อันนี้สิเป็นห้อง สิเป็นโซนห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
คุณบุญแต่
โซนห้องน้ำพ่อน้องอาเนย
ไปพี่น้อง
เพิ่นสาบ <coughs> พ่อใหญ่จอยมาซอยสาบ อืม โอ้ พอหาพ่อใหญ่จอยบ่เห็นพ่อใหญ่จอยมาสาบเพื่อนนี่ สาบมื้อนี้แล้วบ่มื้อนี้ แล้วพ่อใหญ่จอยให้แล้วมื้อนี้ สาบเพื่อน
โอ้ยปูนเป็นเม็ดสาบยาก
สาบยากบ่พ่อ
อืม
อืม มันเป็นอะไรพอมันคือสามอย่าง
มันเป็นเม็ดปูนเม็ด
อ๋อมันเป็นปูนเม็ดว่าสั่นพี่น้อง
คนตึกผล
โอ้ปูนถึกคน
แค่งอมาไว้ถึงก็ดี
อืมเอามาไว้ทั้งเงินพี่เนาะยังบ่ถึกคน อืม อย่าใส่เกลือป้าดิลูก ใส่เกลือป้ายัง ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเฮือนพ่อน้องอเนยนี่ หืม
อืม
ใส่เกิบโอ้ยแล้วให้ป้าใส่เกิบอืม ดีดีดีน้องอเนยนี่ อันนี้สิเป็นโซนเฮือนไผ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย โถส้วมเพิ่นอะไรเฮ็ดแล้วเพิ่นจังสิเอามาตั้งเนาะโถส้วม เฮาก็บ่ได้มาเบิ่ง ป้าแต่มีน้ำล้างมือเรียบร้อยอะเนย น้ำล้างมือเรียบร้อยเลย อันเนยก็ล้างมือเด้อ อืมแต่พี่น้องอืม อืม จังนั้นเพิ่นก็สิมาต่อต่อกันลงไปนี่ สาบแต่ทางในทางนอกยังบ่ได้สาบป้าตัวสิได้เอาอันนั้นมาดูดน้ำก็บ่ได้เว้าพี่น้อง น้ำจะสิเต็มอ่างบ่อนอันโถส้วมเพิ่นเฮ็ดนี่พี่น้องพุ่นน่ะ น้ำจะเต็มอ่างเลย โอ้ยได้ล้างตีน โอ้พอพอตักน้ำมาให้ล้างตีนบ่
เอาลุกลุกลุกเอาก่อนที่เอายาครับ
เฮ้อ
เป็นผ้าเหียนนะจ๊ะน่ะ
<coughs> ถ้าเห็นนะใช่พ่อ
ยาซอยาซอ เราจะชอบแท้
อย่ายืนอย่ายืนนั่งลงนั่งลง เออเออจะทื่อผู้เมื่อกี้มาอาบน้ำพี่น้องจากจาก
ให้น้ำตาไหล
พ่อใหญ่อยู่อาบน้ำเลย
น้ำตาลาย
เออ
เช็ดหน้าเช็ดหน้า
คนน้ำตาลายพ่อใหญ่วะแม่น้ำตาลาย
กินข้าวแล้วลูก
เขากินแล้ว กินกับ เพราะปะนัดละพอบ่แซ่บกินข้าวบ่แซ่บเลย อ่าแต่พอน้องอเนยพี่น้อง งานเมา เมากับพ่อใหญ่ สิมาให้มันแล้วเลยบ่นี่ โอ้สิมาให้มันแล้วเลยว่าซั่นพี่น้อง นี่เพราะว่าเพิ่นก็สิได้ไปหาปลูกมันแหละเนาะ เพราะน้องอันนี้ยังบ่ได้ปลูกมันนะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นบ่ได้เถิกได้หยังดอกพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินเพิ่นว่า ปลูกมันเพิ่นก็สิปลูกไปตามดินตามหญ้าปลูกไปซื่อๆเพิ่นว่า คันว่าเถิกว่าหยังมันก็สิแพงเนาะ อย่างกับ จะหน่อยเมียอันเมียแม่น้องอันเนยเพิ่นก็สิคลอดลูกเดือนนี้เด้มันก็เลยยากแน่ เพิ่นสิปลูกตามมีตามเกิดนั่นแหละพี่น้องได้เท่าไรก็เอาเพิ่นว่า
ปลูกแต่ดินนำไปด้วย
ปลูกใส่ขี้ดินว่าซั่นปลูกใส่ขี้ดินนำไปโลดว่าซั่น คือว่าล่ะคันว่า โอ้ยลงหลายโพดละฮะ คันว่าเธอกับแพงเนาะพอน้องอันเนย พอน้ำเมืองน้ำมันเขาเจ้าก็ ก็แพงประมาณนี้นะพี่น้องค่ารถค่าหยังก็สิแพงเถิกนะ คันว่าเอารถไถๆก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันป่าไม้หากมงหากไม้มันลงบ่ได้จักดีเลย มันบ่เป็นคือดินเดินธรรมดาเฮาได้มันเดินแบบนั้นมันบ่ได้ ก็พอน้องอันเนยเพิ่นก็สิเหน็บไปโลดเพิ่นว่าได้สำใดก็เอา เป็นหัวก็เอาบ่เป็นหัวก็บ่เอาว่าซั่น นี่ พ่อใหญ่จ้อยมาเฮ็ดซอย น้อยคิวนอนแล้ว
แม่
อืม
คอยไหม
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเร่งเฮ็ดห้องน้ำ
โอ้โหแล้วเหมือน
โอ้ยชอกเสี่ยวเอ้ย
โทรศัพท์ตก สองคนจะเพิ่นนี่แล้ว
แม่น โปรได้ยินแต่เสียงเสียงสาวขี้ไห
ต้มน้ำยังไงล่ะ
น้ำคิง
ไปกินเองนะ
ต้มน้ำคิงกินกับอันลูกสาว
เออจังซั่นบ
อื่ ม แม่น้องอเนยนี่ใกล้สิคลอดเลยมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สนี่ว่าจะว่าสิเป็นผู้ชายบ่จักสนี่ว่าได้ แต่บ่ฮู้ว่าอัน บ่ฮู้ว่า แต่ละคนว่าสิเป็นว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ต้องลุ้นรอลุ้นเนาะรอลุ้นภายในเดือนนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ครับมาเล่ารุ่นน้ำน้องครับ
บ่เฮิงดอก <laughs>
น้องครับแบบผู้ชายแน่นอน
เพิ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดห้องนุ่งห้องน้ำเพราะว่า เข้าห้องน้ำมันจังสบายหั้นนะพี่น้อง
แม่เวลาอาบน้ำอาบแนว
แม่นอาบน้ำอาบในมันก็สบายพ่อใหญ่ก็เลยเฮ็ดซอย
เปิดไปวะ ไม่แก่มา
ต้องไปถามน้องค่ะว่ารถไผ
เกลังจะซีเลย พอคือว่าคือบ่เคยเลย มาแต่ใช้ฮีเขียวเต้นอะไรมึงไปยังหมามึงคือไข่เธอเดียวนะสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
อีดำ
มากะ
ไอคิวนอนละบ่
นอนแล้วมีแต่คนไข่เนาะ มีแต่คนไข่คนนาวพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าแต่
อากาศ เบิดบ้าน
แค่บ้านเฮานี่บ่แม่นบ้านอื่นก็เป็นคือกันนะเฮ้ย
แม่บ้านอื่นก็เป็น
แม่บ้านอื่นก็เป็นคือกัน สิว่านะพี่น้องเอ้ย
น้องนัดก็เห็นลูกได้เลยเด้
น้องนายกระลุกได้แล้วบาตายมาหาพี่น้องเอ้ย ความใจเพิ่นมาหาพี่น้อง
จักเพิ่นพากันไปไสไปตลาดบ่หรือไปไสไปตลาดดงบ่
ไปใส่ของเพิ่น ก็สิไปธุระเพิ่นนั่นแหละห้ามบ่จักเนาะ
อื ม
บรรยากาศก็สิครึมๆเนาะ น้องข้ามก็ว่าสิเมื่อบ้านนี่เพราะว่า แม่น้องไอคิวแม่น้องไอคิวว่าแม่น้องไอเนยเพิ่นสิได้คลอดลูกแล้วก็หารอลุ้นหลานชายกับพี่น้องจ๋า
จากหลานชายหรือหลานยิ่งยังบ่จักเลยเว้าไปแต่ที่แล้วพี่น้องเอ้ยเธอออกมาเป็นผู้หญิงเด้ซ่ะ
แม่น ผู้หญิงกับแพงผู้ชายกับแพง้
บ่ว่าผู้เอ ย
เอาไหมด้วยเอาไหม
บ่ว่าหลานชายหรือว่าหลานหญิงเนาะก็หักแพงคือเก่าแม่ใหญ่จื้นก็แม่นอยู่ เอฟ ซี เพิ่นว่าว่าแม่ใหญ่จื้นเพิ่น เพิ่นไปพักสมองว่าซั่นแม่นอยู่พี่น้องไปปฏิบัติธรรม <laughs> ไปพักสมองเมื่อยพี่น้องเอ้ย
เออเขาจะเห็น
เมื่อยน้ำลูกน้ำหลานเนาะไปอยู่พุ่นแหละ อัน
อย่างว่าบ้าน
บ่อนปฏิบัติธรรมพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จื้นไปประมาณ เจ็ดแปด มื้อเพิ่นจังสิมาเนาะ
บ้านดงผู้บอกเพิ่นไปนะ
แม่นเพิ่นไปอันอยู่กลางดงกลางป่าพุ่นแหละ
แม่นเนาะบ่ดง แม่น
เพิ่นไปกับบ่อนบ่อนเพิ่นไปเฮาก็เคยไปสะดวกสบายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เจ้าก็เคยไปบ่
เคย เคยไปอยู่สองเทื่อ
เฮาก็แม่นบ่คายคิวไปนำแม่ใหญ่จื้อ
อยู่ในหาดก็สิได้ยินแต่เสียงจักจั่นแหละห้องพี่น้องเอ้ย
แม่
รถรถล่างก็บ่ได้ยินเสียงดอกสิได้ยินแต่เสียงจักจั่น
แม่น น้องแคมขีดอยู่แค่แม่นแม่
เฮาเฮาเคยไป
น้องไอคิวบ่มีบ่มีน้องไอคิวเลยสิไปนำแม่ใหญ่จื้อเมื่อวาน
เพราะว่าเฮาไปอยู่สองเทื่อผู้ใดพี่น้องเอ้ย
ไปกะม่วนเลยเนาะ มันนิ่งๆนั่งสมาธินั่งเงี้ยก็สบายเย็น
ม่วนหั้นแล้ว สวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นน้องแคมก็มักคือกัน
แม่ใหญ่จื้นเราไปให้แม่นสนีบ่ยากว่าเออเฮ็ดหัวปลูกหมกปลูกมันนี่สนีก็ไป อันนี้สนีแบบปลูกปลูกมันเฮ็ดหัว
เจ้าคนเพื่องมายังเฮ้ย
ไม่งัว
โอ้ปักเลย
งัว
ได้ค้าหน่อยผักงาม
<laughs>
เอาลูกมาลินเนี่ยได้เลย
หูกุงจุงกุงจุงอยู่วะ <laughs>
ดุได้เธอกันนะได้เธอปลูกมันลายได้
มันดู
ปลูกมันกับเอื้อยปันแกมผลสวน
อืมมันดู
ลูกก็คือว่าเศร้าขี้ไห้ ตะกี้ลูก
มันก็ให้แบบดำเดือนดำใดหาแล้วอย่า
ตัดทรงผมใหม่ๆสงสัยเนาะมันก็อยาก
แม่ น้องชายลูกอาวพี่น้อง แค่น่ะ สาวหัวแตกอ่ะติเจอสิไปใส่หน้าน่ะอาบน้ำแล้วเรียบร้อย คลิปนี้ค่ะก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
กล่าวคำว่าสบายดี